วิธีทำแปลงระบายสีรูปเราแบบนี้ทำอย่างไร ส่วนใครชอบสร้างช่องแบบไม่ต้องออกหน้ากล้องโดยใช้ AI พูดได้แทนเราแบบนี้ มีสอนแบบละเอียดในหนังสือ AI เดวค่ะ และข่าวดีมีคลิปวิดีโอสอนแบบละเอียดกับรูป AI generate ไว้ทำ AI พูดได้ ใครอยากเรียนแจ้งแม่วันมาได้เลยค่ะ เข้าไปที่แอป capcut แล้วกดบวกค่ะ เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบนะคะ แล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ จากนั้นคลิกบวกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เราเข้าไปที่ Library นะคะ แล้วเลือกหมวดหมู่การเปลี่ยนแปลงค่ะ เลือกตัวนี้นะคะที่มีความยาวอยู่ที่ 34 วินาทีตัวนี้นะ เสร็จแล้วกดเพิ่มค่ะเอาคลิปวิดีโอที่เพิ่งนำเข้านะคะ แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างไปหัวข้อที่ชื่อว่าแปลงร่าง 2 คลิกคำว่าหมุนค่ะ จากนั้นค่ะคลิกย้อนกลับหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า ภาพซ้อนค่ะ จากนั้นคลิกหัวข้อแบ่งฉากค่ะ แล้วเลือกแบบสว่างขึ้นนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ให้เราเลื่อนความยาวคลิปวิดีโอนะคะ มาที่ 13 เกือบ 14 วินาทีแบบนี้เลย